ทุกคนคือดีมาก ตัวนี้นะคะซีลองทานได้ 3 วันนะคะ หลังจาก 3 วันเนี่ยรู้สึกว่าผิวลื่นขึ้น พอทานครบ 7 วันนะคะ รู้สึกเลยว่าปัญหาผิวอะดีขึ้นมากไม่ว่าจะเป็นผิวตัวก็ดีขึ้น ผิวหน้านะคะ ก็ดูแบบใสขึ้นเรื่องสิวเนี่ยลดลง ส่วนเรื่องกระฝ้านะคะ ก็ดูจางลง เพราะตัวนี้นะคะ สารสกัดหลักของเขาคือเซราไวท์เป็นสารสกัดที่แพงมากนะทุกคน คือดีมากอะมันช่วยกักเก็บน้ำในผิวของเราทำให้ผิวเราดู ดูชุ่มชื้น ตื่นเต้นจนพูดไม่ถูก ยิ่งทานคู่กันกับวิตามินซีของทางแบรนด์นะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องการดูดซึมสร้างภูมิคุ้มกันแถมส่วนตัวนะคะซีเป็นภูมิแพ้ก็จะช่วยบรรเทาเรื่องภูมิแพ้ของซีด้วย ซีซื้อมาเป็นเซตแบบนี้เลยนะคะ ราคาก็จะคุ้มมากๆ ถ้าใครสนใจนะ เดี๋ยวซีจะทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้ให้นะคะ เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะ